วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนค่าย vivo นะครับสามารถเปลี่ยนฟอนต์ฟรีๆสวยๆได้นะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เปิด Play Store ในมือถือของเราขึ้นมานะครับ ไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Ufont for vivo นะครับ แอปก็จะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับเครื่องไหนนะครับที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอปนะครับ ตรงคำว่าเปิดสีเขียวนะครับ จะมีคำว่าติดตั้งนะครับ ให้เราติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เราแตะคำว่าเปิดนะครับ ก็จะปรากฏหน้าแอปขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ให้เราแตะขีด3ขีดซ้ายมือบนสุดนะครับ แล้วให้เราเลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ หลายสไตล์หลายแบบให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ณ ที่นี้ผมเลือกฟอนต์ตัวนี้แล้วกันครับเราดูโฆษณาให้จบนะครับ เมื่อดูโฆษณาจบแล้วนะครับ เราแตะกากบาททิ้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ 2 เมนูก็คือดาวน์โหลดฟอนต์นะครับ กับเปลี่ยนแบบอักษรนะครับ ให้เราแตะดาวน์โหลดฟอนต์นะครับ ระบบก็จะดาวน์โหลดฟอนต์ให้เรานะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาอีกรอบนะครับ ให้เราดูจนจบนะครับ ดูจบแล้วเราแตะปิดนะครับ ระบบก็จะแจ้งขึ้นมาว่าติดตั้งฟอนต์สำเร็จ คุณสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้โดยคลิกที่เมนู ไปที่เปลี่ยนแบบอักษร ไปที่ภายในเครื่อง ไปที่แบบตัวอักษรภายในเครื่อง แล้วให้คลิก Ufont Style ปรับใช้ฟอนต์และ Restart อีกครั้งนะครับ ณ ที่นี้นะครับ ผมจะบอกวิธีลัดในการเปลี่ยนแบบอักษรได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง Restart เครื่องนะครับ ให้เราแตะที่เปลี่ยนแบบอักษรนะครับ ระบบก็จะนำเรามาสู่หน้าเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ให้เราแตะที่คำว่าฉันล่างขวามือสุดนะครับ ไปที่แบบตัวอักษรภายในเครื่อง หน้านี้นะครับ ตัวอักษรของเรานะครับ ระบบจะตั้งค่าเป็นค่าพื้นฐานให้นะครับ ให้เราไปแตะที่ Ufont Style นะครับ แตะที่คำว่าใช้ ตอนนี้เครื่องเราเปลี่ยนแบบอักษรเป็นแบบ Ufont Style แล้วนะครับ ให้เราแตะหน้า Home นะครับไปหน้าแรก เลื่อนดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ชื่อภาษาแอปต่างๆนะครับ จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่เราต้องการแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ชัดเจนนะครับ ลองเข้าแอปโน้ตนะครับ แล้วลองเพิ่มสมุดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ เราจะเห็นว่าฟอนต์เปลี่ยนไปตามที่เราเลือกแล้วนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์หลาย ๆ สไตล์หลายรูปแบบ ในมือถือสมาร์ทโฟน vivo แบบฟรี ๆ ได้แล้วครับ